จ๊ะเอพี่น้องวันมีดี story จ้ายายฟ้าจ้ามื้อนี้ยายฟ้าได้จ้าสิพาพี่น้องมากินต้มเส้นจ้าร้านเจ๊ตรีรัตน์จ้าอยู่อ่า ติดกับ อบติดกับปั๊มน้ำมันปตทพังขว้างเหนือจ้า มาเลยจ้า จ้ามากินต้มเส้นน้ำจ้า
มาจ้า มากินค่ะ ต้มเส้นโบราณโบราณบ้านๆเราจ้า
อ่า เออต้มเส้นโบราณจ้า เปิดจักมื้อเหรอลูก
ค่ะก็เปิดเมื่อวานนี้ค่ะ
โอ
วัน้นี้วันที่สอง
วันนี้วันที่สองบงดูพี่น้องเพิ่นขนาดเพิ่นเปิดวันที่สองนะเนี่ยลูกค้านี่มาสั่งออเดอร์เพียบเลยจ้า
รับส่งนะคะ
จ้า
ถ้าแม่ค้าว่างก็รีบไปส่งค่ะ
จ้า จ้า เอาสองถ้วยจ้า
ขายไม่แพงค่ะ ชามละสามสิบบาทจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่
จ้า อืม เออเอาสองถ้วย
จ้า นั่งเลยเลยค่ะ อะไรอาจจะยังไม่พร้อมนะคะ
จ้าเพิ่นเปิดร้านใหม่จ้า
เปิดใหม่ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางอีกเอาถุงนึงเดี๋ยวนะคะ
โหดพี่น้องมาดูลูกค้ามาอีกแล้ว
เกินนี่เดี๋ยวถุงน้ำอยู่
ลูกค้ามาอีกแล้วจ้า
น้ำแข็งอยู่ข้างหลัง
จ้า
ใครสวยนั่งรอเลยค่ะ แบบบ้านๆเราจ้า น้ำหนูก็บ่ทันได้อยู่ในนั้นนะจ๊ะ บ่ทันได้เทบ่ทันได้พร้อมบ่ทันได้หาแนวมา
ยังบ่ถึงเที่ยงอ่ะร้านเพิ่นก็สิขายเบิดแล้วจ้ะต้มเส้นเพิ่นก็ได้ อบตก็สั่งเพียบเลยเมื่อกี้นี่ เอาเมื่อกินเฮือนบ่ดอน ซื้อมากินเฮือนบ่ ซื้อมากินเฮือน จังเย็นเนาะตะล้างเฮือนน่ะเย็น ทองอุไรบะ ต้นทองอุไร น้องเทนล่ะแม่เพิ่น ย่าเพิ่นมาหับเอาไป
จ้ะ
ตอนแรกน่ะมาส่งบ่
ค่ะ
โอ้
ค่ะจะเพิ่นจะมาส่ง
อืม
ยุคโควิดเนี่ยค่ะเด้อกินฮ้อนๆสดฮ้อนๆค่ะฆ่าเชื้อ
อืม กินร้อนๆจ้า
ร้อนๆฆ่าเชื้อนะคะ
อยากกินของอร่อยต้องรอต้องรอนานๆจ้า
ได้แล้วค่ะ
จ้าโอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยพู
ชิมดูนะคะ
เดี๋ยวเอาตะเกียบก่อน
แม่รวยเอาแบบไหนคะ สามสิบจ้ะ สามสิบนะคะ รวยกินไม่หมดเลย ไม่ อะไร ขนาดสามสิบเหมือนเจ้าก็ยังว่าหลายอยู่เด้อ
ได้แล้วจ้าได้เลยจ้าพี่น้องนี่มาดูนี่
เช่นเลยใส่ก็ไม่ได้ยินเสียง เอารถนะรถไปได้รถ
มีขาจกนะมีขาจก
โอ้รถข่าวอันนี้นะ เราไปเรามาแต่วัดเราก็เลยแวะเราหลุด นั้นไม่
เดี๋ยวยายไฟยายฟ้าซีมึงกันเด้อจ้ะซีมึงกันเด้อ อืม แซ่บเลยโอ้
จ้ะ
อร่อยมากเลย ต้องปรุงอย่างพี่น้องใส่แต่พริก ใส่แต่พริกป่นก็พอแล้ว
มันเป็นน้ำซุปพะโล้นะคะมันก็เลยออก
อืม
รสชาติหวานแน่
อืม
ถ้าลูกค้าบ่มักหวานแห้งก็บ่ต้องเพิ่มน้ำตาล
ก็ใส่เลยน้ำตาลใส่แต่พริกป่นจ้ะ พริกป่นอย่างเดียวก็พอ นี่จ้านี่จ้าพี่น้องนี่มองด้วยนี่มองด้วยนี่ อืมอร่อยแล้วจ้า สดฮ้อนๆพี่น้องสดฮ้อนๆเลยจ้า มาจ้ามาจ้ามากินน้ำกันเด้อ
ไปเปิดดูไหม ไปดูบ้าน ไปไม่ไป ก็คือเป็นช่วงของอะไรเลย นั่นแหละไปหาไป พอลูกได้ไปเป็นก็ไปรถ
อืมครับครับครับ อร่อยมากเลยตี
ขอบคุณค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้า เอามือนี่แหละเสร็จรถ
ชูมี
ร้านร้านเจตีดีรัตจ้า อยู่ติดกับ อ่าปั๊มน้ำมันหัวปั๊มน้ำมันปตททางขว้างเหนือเด้อจ้าเด้อ ใครอยากกินต้มเส้นมาเลยจ้า เพิ่นเพิ่งเปิดส่งได้สองมื้อนี่แหละจ้ะพี่น้อง หักลูกค้าหักตึมแหละลูกค้าเพิ่นน่ะ สั่งทางออนไลน์ก็มี
จะสิเบิดแต่พักว่า
ให้พักน้ำ ผักโหระพาจ้ะ กินที่หลังเด้อ โอ้ยสดน้ำฮ้อนๆพี่น้องเออแซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้ามากินน้ำกันจ้า กินเที่ยงพอดีจ้ะเที่ยงกำลังสิเที่ยงพอดีจ้ะ โหระพาจ้ะโหระพา อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ลืมฮอตคุยแซ่บหลายลืมฮอตคุย มาจากคืนหลาย เสียงรถถนนใหญ่
จ้า แก้วน้ำก็นะคะ น้ำร้อนนะคะ
ไปไหม
จ้า เกาเหลา เป็น ก๋วยเตี๋ยวไก่เลยจ้ะเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูยอ เอาเกาเหลา
มาแต่เฮ็ดงานบ่พักเที่ยงบ่
จ้าเฮ็ดงาน
เฮ็ดอยู่ไส
เฮ็ดงานคลองนี่นะคะ
โอ้เฮ็ดงานคลอง จ้ามาดูพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นมาผู้ลูกค้าเพิ่นมา ลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุน กินฮ้อนๆแซ่บแซ่บแซ่บ โหระพาโหระพา มาอย่ากลืนน้ำลาย <laughs> มากินน้ำเดียว อืมแซ่บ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  มาจ้ามา แห่นไก่ก็เด้อพี่น้องแห่นไก่ก็เด้อ แห่นไก่ให้เบิ่งกันบัดนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ เนื้อไก่กับเปื่อยยุ่ยเย็น แซ่บแซ่บเนื้อไก่ก็ได้ เปื่อยดีขนาดพี่น้อง เอามาให้หมา กินเบิดก่อนจะเสียดายแซ่บแซ่บแซ่บ ตีนไก่จ้ะ ฮูเด้อบางคนอยากกินน้ำค่ะฮูเด้อ มาจ้ามาเลย อืม เบิดถ้วย เกลี้ยงถ้วยเลยพี่น้องเอ๋ย ต้มเส้นต้มเส้นต้มเส้นไก่จ้า ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ายายไฝกินหมดเลยเด้อยายฟ้ากินเบิดละจ้าจ้ามาจ้ากินแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้าเปิดเบิ่งยายไฝจ้ายายไฝยายฟ้าจ้าช่องวันมีดีสตอรี่เลยจ้าแล้วก็กดติดตามให้เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ ยายไฝยายฟ้าจ้า ขอบคุณค่ะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อจ้าถ้าใครอยากเฮ็ดกินเองก็ได้เด้อจ้าเฮ็ดอยู่เฮือนกินก็ได้จ้าซื้อไก่มาโครงไก่มาต้ม แล้วก็ตีนไก่เนี่ย เส้นวุ้นเส้นมาเนี่ย แล้วก็ถั่วงอกจ้าพี่ต้องมาต้มกินจ้า จ้า จ้า ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขมีความร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อทั้งอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศจ้าและประเทศอ่าอ่า ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ของร้านจ้าขอบคุณเด้อที่ทำ
ค่ะขอบคุณค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะเพจพี่วิวันนะคะ
เอ่อ ที่เพิ่นเฮ็ดอัน จ้า จ้า เอาวันมีดีสตอรี่อืมอืมจ้า
จ้า บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะคิว